สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับผม กลับมาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับ มื้อนี้นะครับ ที่เห็นทางหน้านี่คือ ผมจะให้มาเบิ่งความยากลำบากของการขุดส่าง บ่แม่นนะครับ ขุดปลาใหลเผือกนะครับ ต้นปลาใหลเผือกนะครับผม เบิ่งขี้ดินที่ผมขุดขึ้นมานะครับ บ่แม่นขุดส่างเนาะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับ ว่าลึกส่ำใดนะครับ เบิ่งขี้ดินครับ ขี้ดินที่ผมขุดขึ้นมานะครับ บ่แม่นน้อยๆนะครับ ปู้นครับ อันด้ามเสียมผมอยู่ทางปู้นครับ ปู้น ยังบ่ทันถึงอีกครับ มันสิเอาได้บ่ครับแบบนี้ครับผม ลึกขนาดครับ นี่ก็เกือบ 2 เมตรแล้วเด้ครับ เสียมผมนี่ยาวประมาณเมตร 20 นะครับ นี่ครับ ยังอยู่กลางหลุมปู้นครับ มันยังลงไปอีกอยู่ มันไปต่อบ่ได้นะครับผม สุดยอดครับผม ตอนนี้ผมเมื่อยแอแลแล้วนะครับผม อันนี้คือรากของต้นปลาใหลเผือกนะครับ หรือว่าเอี่ยนด่อน บ้านเฮาเอิ้นว่าเอี่ยนด่อนนะครับ ภาษากลางกะรากปลาใหลเผือกนะครับผม แล้วก็ภาษาทางใต้นะครับ น่าจะเป็นตงกัตอาลีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าจำบ่ผิดนะครับผม เดี๋ยวผมจะเบิ่งให้เบิ่งใบมันนะครับ นี่ครับใบครับผม มันจะมีอยู่สองชนิดนะครับ มีปลาใหลเผือกเล็กกับปลาใหลเผือกใหญ่นะครับ อันนี้คือปลาใหลเผือกใหญ่นะครับผม มีทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับ อันนี้ผมเบิ่งบ่ออกนะครับ ต้องมีดอกนะครับ นี่ครับใบครับผม ตัวผู้ตัวเมียนะครับ สรรพคุณคือกันนะครับผม ตัวผู้ตัวเมียสรรพคุณคือกันนะครับ บ่แตกต่างนะครับ นี่คือใบนะครับ หยิกบ่ขาดนะครับ ท่านใดที่ถามมานะครับ ลักษณะใบ ลักษณะต้นเป็นแนวใดนะครับ ส่วนต้นก็เป็นนี่ครับ ลำต้นตรงนะครับ ลำต้นตรงนะครับ ส่วนที่ใส่นะครับ ส่วนที่ใส่นะครับ เขาจะบ่ใส่ส่วนที่เป็นต้นนะครับ เพราะว่าเปลือกมันเป็นพิษนะครับ เปลือกมันเป็นพิษนะครับ เขาจะใส่ส่วนรากนะครับ ใส่ส่วนต้นได้คือกันนะครับ แต่ว่า ตัวยาที่อยู่นำส่วนรากหลายนะครับ ส่วนที่เป็นลำต้น ถ้าใส่นะครับ ต้องปอกเปลือกนะครับ ปอกเปลือกออกก่อนนะครับผม แต่ว่าผมสิบ่เอานะครับ ส่วนที่เป็นต้นนะครับ ผมจะเอาแต่ส่วนนี้นะครับ ส่วนที่เป็นรากนะครับ กะพามาเบิ่งนะครับ ความยากลำบากของการขุดต้นปลาใหลเผือกนะครับ หลายหม่องหลายบ่อนมีหลายครับ หลายอีหลีครับ แต่ว่าขุดขึ้นมายากครับ เอายากอีหลีนะครับ เดี๋ยวผมจะขุดมาให้เบิ่งนะครับ ว่ายาวส่ำใดนะครับ ต้นนี้นะครับ เอาซ้ำที่เอาได้นะครับ น่าจะบ่ถึงนะครับ โอ้ย สุดยอด ครับผมกะน่าจะไปต่อบ่ได้นะครับ น่าจะเอาได้ซ้ำนี้นะครับแต่ผมมีความรู้สึกว่ามันใกล้จะสุดแล้วนะครับใกล้จะสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองโยกโยกแล้วก็ดึงขึ้นมาเบิ้งนะครับดินทั้งไต จะนุ่มๆอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลอง โยกโยกเบิ้งครับเป็นดินทรายนะครับตรงนี้เป็นดินทรายนะครับอาจจะขึ้นได้นะครับ นี่ครับบางคนนะครับ เพิ่นแนะนำเข้ามาว่า วิธีการเอาขึ้นให้ได้สุดเฮ็ดจังไดนะครับ บางคนบอกว่าใส่หลอกนะครับ บางคนเอาน้ำมาจังซี่นะครับ มันก็ เป็นวิธีที่ดีเบิดนะครับเพราะว่า แต่อย่าลืมว่ามันอยู่ในป่านะครับผมการที่ขนอุปกรณ์เข้ามาก็บ่แม่นเรื่องง่ายกันนะครับคือการเอาน้ำเข้ามานี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายนะครับผม แล้วก็การเอารอกเข้ามาก็บ่แม่นเรื่องง่ายคือกันนะครับ เป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับแต่มันเอาเข้ามาบ่ได้อีหลีนะครับ บางคนก็ว่าเอาไม้มางัดขึ้นนะครับมาน้ำแล้วก็ไม้งัดขึ้นนะครับ ปลูก แล้วก็เอาไม้งัดงัดงัดขึ้นนะครับ ผมเฮ็ดบ่ได้จักวิธีนะครับเพราะว่าผมบ่มีอุปกรณ์นะครับผม มีแต่เสียมกับ จอบนะครับ กะ ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นนะครับได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นนะครับบ่ซีเรียสนะครับผม ก็เสียดายก็บ่เป็นหยังนะครับ มันเอาได้บ่เบิดนะครับเอาได้บ่เบิดอยู่แล้วนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวลองเอาขึ้นเบิ่งนะครับ ก็บ่ถึงนะครับ ไปบ่ถึงนะครับนี่ครับ ส่วนที่ตัดออกนะครับบ่เคยถึงจักเทือนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าได้ยาวอยู่นะครับ ถือว่าได้ยาวเลยนะครับผม ครับผมก็ถือว่าใหญ่นะครับ ถือว่าใหญ่เลยนะครับ ผม ก็น่าจะประมาณเกือบ2 เมตรนะครับ ผม เกือบ2 เมตรนะครับ ก็ถือว่าได้มายาวอยู่นะครับ ถือว่าได้มายาวนะครับ แต่ว่าบ่สุดนะครับ ยังไปอีกอยู่นะครับ ก็ได้ซ้ำนี่นะครับบ่เคยสุดจักเทือนะครับขุดบ่เคยฮอดจักเทือนะครับ ใครอยากได้นะครับใครอยากได้ก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ผมจะขุดแค่ช่วงนี้นะครับ ผมช่วงหน้าฝนช่วงดินชุ่มๆนะครับ ต่อไปผมก็บ่ขุดนะครับเพราะไม่มีฝนแล้วผมก็บ่ขุดนะครับ ถ้าอยากได้ก็ ถามกันเข้ามาได้นะครับ ผม มื้อนี้น่าจะได้ต้นเดียวนะครับ น่าจะได้ต้นนี้ต้นเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะกบขึ้นนะครับนี่ครับ พวกที่ขุดขึ้นมาผมจะกบขึ้นให้คือเก่านะครับ ผมจะกบขึ้นคือเก่านะครับ ผม ยังมีหลายอยู่ครับ ผมก็ได้น่าจะได้ต้นเดียวนะครับมื้อนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ เข้ามารับชมนะครับ ผมก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ผมอย่าลืมติดตามกันนะครับ มื้อนี้นะครับก็คงพอแค่นี้นะครับ ผมในหากเดียวก็พอแล้วนะครับ ผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมนะครับ ผม สวัสดีครับ